ดีค่ะทุกคนกลับมากับคลิปอันนี้ตุ๊กทำเป็นพลังงานความรักนะคะของคุณและเขาก็มันเหมือนกับว่าแล้วแต่ไพ่อยากจะบอกนะคะก็จะทำไปเรื่อยๆนะคะหลายๆ episode ก็แล้วแต่ว่าคุณมันไม่จำเป็นต้องดูตามเรียงตามลำดับนะคุณจะเห็นสามไปสี่ สามไปหนึ่ง หนึ่งไปแปดนี้ก็ได้นะคะแล้วแต่นะแต่ว่าแล้วแต่แล้วกันเนาะว่าคลิปไหนจะ random ขึ้นมาให้คุณได้เห็นก่อนก็อาจจะเป็นพลังงานความรักของคุณและเขาในช่วงเวลานั้นนะคะอันนี้เราไม่รู้นะคะว่าเราอยู่ในความสัมพันธ์อะไรนะคะแต่ว่าเราจะมาดูคุณและเขาและความรู้สึกของคุณและเขากันนะคะว่ามันเป็นยังไงในช่วงเวลาที่คุณได้เข้ามาเห็นคลิปนะคะมันอาจจะอยู่บางคนก็อาจจะอยู่ในช่วงอาทิตย์หนึ่งบางคนก็อาจจะอยู่ในช่วง สองสาม เดือนอย่างเงี้ยก็แล้วแต่แล้วกันนะคะเพราะว่าแต่ละคนเนี่ยพลังงานในเรื่องของความรักมันก็มีเวลาที่ไม่เท่ากันแต่ว่าถ้าเกิดคลิปไหนเปิดมาแล้วเป็นพลังงานบวกทุกอย่างให้ทุกท่านนะคะน้อมรับคำทำนายแล้วก็เพิ่มพลังงานบวกให้กับตัวเราเองแล้วก็พยายามที่จะเอ่อเขาเรียกว่ารับแต่สิ่งดีๆไปแล้วกันนะคะอย่างนั้นเรามาดูภาพรวมในเรื่องของความรักของคุณและเขากันก่อนนะคะว่าช่วงนี้มันเป็นยังไง เก้าไม้เท้าค่ะ เก้าเหรียญอาจจะมีชาวราศีธนูชาวราศีกันถ้าเกิดเสียงฝนดังต้องขออภัยด้วยนะคะจะพยายามพูดแข่งกับฝนให้ได้มากที่สุด ไพ่มีเอ่อเดี๋ยวนะคะใบนี้จะเป็น คิงถือถ้วยเป็นคิงถือถ้วยนะคะโอเคมีไพ่เดอะฟูลค่ะอืมจริงๆพลังงานความรักค่อนข้างที่จะหนีนะคะเจ็ดถ้วย มีไพ่ The Empress เออเดี๋ยวนะใบนี้ The Empress หรือเปล่าใบนี้เป็น Justice ค่ะชาวราศีตุลนะคะหรือจะเป็นใครก็ได้ ไพ่มี Knight of Swords ค่ะพลังงานความรักในช่วงเวลานี้ของคุณและเขาตุ๊กไม่รู้นะคุณอยู่ในสถานะอะไรแต่ตุ๊กคิดว่ามันเป็นเรื่องของคนที่เปิดใจและพยายามปล่อยวางไม่คิดอะไรในความสัมพันธ์ให้มันแย่ไปกว่าเดิม เอ่อมันมีคนคนนึงอะค่ะที่พยายามที่จะหา ข้อดีของความสัมพันธ์ครั้งนี้จริงๆและอีกคนนึงก็พยายามที่ จะ ปล่อยวางกับความสัมพันธ์ครั้งนี้จริงๆนะคะสำหรับบางคนเองถ้าเกิดสมมุติคุณดีลกับคนเจ้าชู้เขาก็พยายามที่จะลดความเจ้าชู้ของเขาลงหรือพยายามทำอะไรที่มันแบบ เอ่อเขาเรียกว่าพยายามทำอะไรที่มันเป็นเป็น เป็นเรื่องดีๆอ่ะให้กับความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะเพื่อที่จะให้มันไปต่อได้นะคะแล้วก็สำหรับใครบางคนเนี่ยเขาเริ่มที่ถ้าเกิดคุณอยู่ในความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะเขาก็เริ่มที่จะลองทำตัวดูว่าเออถ้าเกิดสมมุติตอนนับเวลาเนี้ยเขาไม่ใช่คนโสดอะมันจะเป็นยังไงเขาจะอยู่ได้จริงๆไหมถ้าเกิดสมมุติเขาไม่มองหาคนอื่นเลยหรือไม่มองดูคนอื่นเลยเนี่ยมันจะเป็นยังไงคือตุ๊กคิดว่าสำหรับใครบางคนเขาเริ่มที่จะตัดช้อยที่อยู่ในมือของเขาเนี่ยออกไปนะคะอาจจะยังไม่ได้แบบตัดสินใจซะทีเดียวว่าเอ้ยจะมีคอมมิชเมนต์กับคุณแล้วถ้าในกรณีความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะ เออมันก็ไม่ใช่ขนาดนั้น แต่ว่ามันจะเป็นอะไรที่เหมือนพยายามที่จะทำอะไรบางอย่างเพื่อให้ความสัมพันธ์ของเราสองคนนะคะ มันดีขึ้นอาจจะเป็นฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะ ไพ่อาจจะเป็น vice versa ได้ก็ได้นะคะ อย่างนั้นตุ๊กขอดูตัวคุณก่อนแล้วกันนะคะ ไพ่ของตัวคุณเป็น King of Swords ค่ะ มีไพ่ The Devil ชาวราศีมังกร มีไพ่หกเหรียญค่ะ แล้วก็มีไพ่ The Magician คุณชิลค่ะ แต่ว่าคุณชิลแบบในการวางแผนนะคะ คุณชิลแบบคนที่ชาวธาตุดินค่อนข้างเยอะนะเนี่ย ตุ๊กบอกไว้ก่อน เอ่อ ตุ๊กว่าคุณชิลในแบบที่คุณวางแผนความน่าจะเป็นความเป็นไปได้ ในกรณีถ้าสมมุติคุณเป็นแฟนกันแล้วอยู่ในสภาวะของการที่มีปัญหากัน หมายถึงคุณจะลองดูซิว่าถ้าคุณไม่มีเขาคุณจะอยู่ยังไง แล้วคุณถ้าคุณมีเขาอยู่แล้วปัญหามัน toxic คุณจะไปยังไง หรือบางคนอยู่ในความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน คุณก็จะลองดูที่ว่าถ้าสมมุติในวันใดวันหนึ่งเขาไม่เลือกคุณจริงๆ แล้วความสัมพันธ์ตรงนี้มันสูญเปล่าสำหรับคุณน่ะ คุณจะไปต่อยังไงดี หรือคุณจะวางแผนของคุณอะไว้หลายๆช้อยอะค่ะ ว่าคุณจะเอายังไงกับความรักครั้งนี้นะคะ เอ่อ ตุ๊กคิดว่าคุณจะไม่ได้เดินหน้าต่อแบบเต็มที่ คืออาจจะแบบถ้าสมมติคุณเป็นคนเต็มที่ในเรื่องของการช่วยเหลือนู่นนี่นั่นอะไรให้เขาตลอดเงี้ย คุณจะลดตรงนี้ลง แต่ว่าไม่ได้หมายถึงว่าคุณจะเลิกคุยหรือคุณจะห่าง แต่คุณจะมีความรู้สึกว่าคุณจะกลับมารักตัวเองอย่างเต็มที่นะคะ แล้วก็ไม่ ไม่ ไม่คลั่งเขามากจนเกินไปอ่ะ คือไม่ใช่คนคลั่งรักเหมือนแต่ก่อนแล้วเนี่ย ไพ่ดูก็รู้เลยว่าไม่ใช่คนคลั่งรักค่ะ แต่คุณจะมองหาความสุขให้กับตัวคุณเองนะคะ ไพ่เป็นหกไม้เท้าอาจจะเป็นชาวราศีสิงห์ก็เป็นไปได้ค่ะ แล้วเป็นไพ่ The World ค่ะ เป็นไพ่ The Hierophant ชาวราศีพฤษภ อันนี้คุณปล่อยให้มันเป็นไปตาม ความ รู้สึกของเรา ไม่ใช่ความรู้สึก ให้เป็นไปตามจักรวาลสรรสร้างแล้วกัน อะไรมันจะเกิดมันก็เกิด อะไรที่มันไม่มีสิทธิ์จะเกิดหรือมันไม่ได้ก็ปล่อยผ่านมันไป ถือว่ามันเป็นบทเรียน ถือว่ามันเป็น ประสบการณ์ให้กับเราแล้วกัน ตุ๊กคิดว่าตัวคุณเองอะค่ะจะปล่อยวางกันในเรื่องของความรักครั้งนี้มากขึ้น เอ่อ บางคนคุณอาจจะรู้สึกว่าคุณอยู่กับความสัมพันธ์ตรงนี้มาสักระยะหนึ่งละ แล้วมันค่อนข้างที่จะไม่มั่นคง แล้วก็ไม่ชัดเจนสักเท่าไหร่ แล้วคุณก็มีความรู้สึกว่าตอนนี้มัน ห้าสิบห้าสิบ แล้วว่าคุณจะไปต่อหรือคุณจะถอย แต่ไพ่คุณตุ๊กคิดว่าคุณ อืม ไม่ ไม่เชิงที่จะถอยสักเท่าไหร่ แต่ว่าคุณก็ไม่ได้ไปต่อแบบเดินเต็มที่เต็มกำลังอะ ต่อให้ใครจะมาบอกคุณบอกว่าเฮ้ยเต็มที่ดิ เดี๋ยวคุณก็แบบยังไงเขาก็ชอบคุณหรืออะไรประมาณนี้แบบลางดีลางมันมา แต่คุณก็ยังมีความรู้สึกอยู่ในใจอยู่แบบ เพราะว่า ว่ามันอาจจะเป็นไปไม่ได้ก็ได้ มันยังมีความรู้สึกตรงนั้นอยู่นะคะ อย่างนั้นตุ๊กขอดูความรู้สึกของเขาคนนั้นเนี่ยค่ะ ที่มีต่อคุณ ไพ่เป็นเก้าดาบค่ะ ดูกังวลใจนะ เป็นพิเศษ <laughs> Queen of Cups ค่ะ มีไพ่หนึ่งดาบค่ะ เอ่อ มีไพ่ชาวราศีตุลกุมมิถุนนะคะ แล้วก็มีไพ่ The Wheel of Fortune ไพ่เจ็ดดาบ King of Wands ค่ะ มีไพ่ The Empress แล้วก็มีไพ่ Judgment ค่ะ ตุ๊กคิดว่าความรู้สึกของเขานะ ตุ๊กขอดูอีกใบหนึ่ง โอเค ตุ๊กคิดว่าตัวเขาเองอะค่ะ เขาค่อนข้างที่จะกังวลใจนะ เหมือนกังวลใจว่าเขาสัมผัสได้ว่าคุณน่าจะไม่ได้รักเขาเหมือนแต่ก่อน หรือไม่ได้ชอบเขาเหมือนแต่ก่อนละ แล้วคุณน่าจะไม่ได้อยากจะยินดียินร้ายอะไรกับเรื่องเขาสักเท่าไหร่ละ คือไพ่เขาตุ๊กคิดว่าเขา สัมผัสได้ว่าคุณไม่ได้ใส่ใจในสิ่งที่เขาทำ เขาพูด หรืออะไรก็ตาม บางคนถ้าเกิดสมมติ เขาบางคนชอบโพสต์ แต่ก่อนคุณอาจจะไม่ชอบมากดไลค์ คอมเมนต์นู่นนี่นั่น แต่ว่าตอนนี้มันเริ่มไม่มีคุณละ คุณเริ่มที่จะเฟดตัวออกจากชีวิตเขา เริ่มที่จะไม่โต้ตอบบทสนทนา หรือเริ่มที่จะอะไรละ เขาเริ่มรู้ละ ใจหนึ่งเขามีความลังเลใจค่ะ ว่าจริงๆแล้วคนคนนี้เขาอาจจะเชื่อในเรื่องของกฎแรงดึงดูดก็ได้ว่า เออ บางทีคุณอาจจะไม่ใช่ก็ได้ แล้วตอนนี้คุณกำลังจะดีดออกไป แต่ว่าอีกใจหนึ่งของเขามันเป็นประมาณว่า เฮ้ย ไม่ได้แล้วสิ ถ้าเขาเสียคุณไป เขาจะอยู่ยังไงดีอ่ะ เออ เขา เขาจะต้องทำยังไงดีอ่ะ อืม หรือว่าตอนนี้เขาควรจะตัดสินใจทำอะไรดีนะ อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เขาเริ่มรู้สึกว่า เอ๊ะ หรือว่านี่คือคุณตัดสินใจแล้วว่าคุณจะเลือกที่จะถอยออกจากเขาจริงๆแล้ว คือบางทีนะคะ บางคนเขาชอบที่เราอะรักเขา เขาชอบที่เราอะชอบเขา แต่ว่าเขากลับไม่ชอบเรากลับ คนคนนี้เป็นแบบนี้เลย แล้วค่อนข้างนิสัยไม่ดีเลย แล้วสุดท้ายเนี่ย พอคุณเหมือนชอบเขาน้อยลง รักเขาน้อยลงอะ มันทำให้เขารู้สึกว่า เฮ้ย หรือเขาต้องทำอะไร หรือเขาไปทำอะไรมา ทำไม หรือว่าคุณไปเจอใคร หรืออะไรแบบนี้นะคะ เกิดคำถามใน ในหัวเขาเกิดขึ้น อย่างนั้นตุ๊กขอดูหน่อยค่ะ ว่าแล้วความสัมพันธ์นี้มันจะเป็นยังไงต่อ ความสัมพันธ์นี้มันจะเป็นยังไงต่อคะ ไพ่ที่ King of Wands Reverse ค่ะ ห้าดาบ Reverse ถ้วย Reverse The Emperor Reverse อาจจะมีชาวต่างชาติชาวต่างภาษาได้นะคะ โอเค ไพ่เป็น Judgment Reverse สิบไม้เท้า สองถ้วย reverse ขอดูอีกใบหนึ่ง มันจะยังไม่มี commitment อะไรเกิดขึ้นนะคะ ถ้าเกิดสมมติคุณอยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน แต่ว่ากองนี้มันเป็นกองที่จะพยายามประคับประคองความสัมพันธ์ให้มันไปต่อได้ ใครบางคนพยายามปรับนิสัยลดอีโก้ของตัวเองลง แต่ไม่ปล่อยวางในเรื่องบางเรื่องอยู่ ก็ยังมีแบบทัศนคติอะไรบางอย่าง อย่างเช่น ถ้าเป็นคนมีรสนิยมอะไรบางอย่าง ก็ยังยึดติดในรสนิยมหรือทัศนคติของตัวเองอยู่ แต่พยายามที่จะปรับมันลงมาเพื่อให้มันมีความสัมพันธ์นี้อยู่ต่อนะคะ เราก็จะเริ่มที่จะ เอ่อ เขาเรียกว่า อืม เริ่มที่จะพยายามทำดีมากขึ้น ส่วนใครอีกคนนึงนะคะ อาจจะเป็นตัวคุณก็ได้ ตัวคิดว่าคุณจะไม่คาดหวังกับอะไรตรงนี้ ปล่อยมันเป็นไป แล้วก็ อืม คุณจะไม่สืบ ไม่ส่อง ไม่อะไรทั้งนั้น เพราะว่าไม่อยากที่จะเจ็บแล้ว แต่ว่าตุ๊กมอง มองดูแล้วนะ จากไพ่อะ ต่อให้ไม่ได้คอมมิตเมนต์หรือไม่ได้อะไรก็ตามอะค่ะ คุณก็อาจจะแบบไม่แคร์ตรงนั้น เพราะว่าคุณอาจจะเตรียมใจมาแล้วในส่วนหนึ่งก็ได้นะคะ ตุ๊กขอดูบทสรุปของคุณและเขาหน่อยค่ะ ไพ่เป็นควีนถือเหรียญค่ะ หนึ่งเหรียญ reverse มันไม่มีอะไรมั่นคงเลยอะในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ มันอาจจะมีเรื่องของการที่ ตัดสินใจอะไรบางอย่าง แล้วก็อาจจะมีการแบบเหมือนออกห่างกันบ้าง ให้สเปซกันบ้าง อะไรประมาณนี้นะคะ แต่ว่าก็ยังคงที่จะอยู่ในความสัมพันธ์อยู่ ไพ่เป็น Tower มันอาจจะยังไม่ได้มีการจบสักทีเดียว แต่ว่ามันเป็นเรื่องของคนที่พยายามที่จะฟื้นหัวใจตัวเองสุดๆ เพื่อที่จะบอกตัวเองว่า เอ้ย เราไม่ได้รักเขา เรายังไม่ได้ชอบเขา เรายังไม่พร้อม เรายังนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย เออ มันยังเป็นความสัมพันธ์ที่ยังไม่พร้อมสักทีเดียวอะค่ะ ส่วนอีกคนนึงก็ไม่ได้คาดหวังกับอีกคนนึงแล้ว แล้วก็ไม่ได้มองหาใคร ไม่ได้ทำอะไรใดทั้งสิ้น ดูแล้วมันเป็นความสัมพันธ์ที่มันก็จะ ไม่ได้ ไม่ได้เป็นเรื่องของการ move on นะ ไม่ได้เป็นเรื่องของการไปต่อ แต่มันจะติดกันอยู่แบบเนี้ย ติดกันอยู่แบบเนี้ยไปเรื่อยๆ แล้วก็มันเป็นอะไรที่เหมือนอาจจะมีเริ่มการสื่อสารขาดขาดหายหายไปบ้างนะคะ มีใครบางคนเหมือนอยากจะเปิดใจแต่ให้คนอื่นๆ แต่ก็ไม่ได้เปิดใจซะทีเดียว เพราะว่ายังภาวะพะวงกลัวจะเสียคนนี้ไปอะไรแบบเนี้ยอยู่ด้วยนะคะ เอ่อ ขอดูเพิ่มอีกนิดนึงสิ อืม ไพ่เป็นเจ็ดเหรียญค่ะ มันเหมือนรอ รออะไรบางอย่างอะค่ะ The Hermit ชาวราศีกัน เหมือนรออะไรบางอย่าง เหมือนรออะไรบางอย่างให้รู้ใจตัวเอง เหมือนรออะไรบางอย่างให้รู้ว่าจริงๆแล้วแบบ ว่าคนคนนี้คือคนที่ใช่ คือตุ๊กมองว่านะคะ สำหรับความสัมพันธ์ครั้งนี้ ถ้าคุณเป็นคนที่มั่นคงอยู่แล้ว นั่นอาจจะไม่ได้หมายถึงคุณนะ ได้ยินเสียงมะนาวนิดนึงนะคะ ขออภัย แต่ถ้าเกิดสมมุติคุณเป็นคน เอ่อ ถ้าเขาเป็นคนที่ไม่ได้มั่นใจในความสัมพันธ์ครั้งนี้ หรือทำให้คุณรู้สึกไม่มั่นใจในความสัมพันธ์น่ะ ตุ๊กคิดว่าเขาจะพยายามหาทรายอะไรบางอย่าง เพื่อให้ตัวเองได้มั่นใจว่าคุณคือคนที่ใช่จริงๆ และพร้อมที่จะมอบความรักจริงๆ จริงๆอ่ะ คือตุ๊กไม่อยากเปิดไพ่เวิร์นเวอร์นะ แต่ตุ๊กคิดว่าบทสรุปมันเหมือนกับว่าเขากำลังรอความมั่นใจอะไรบางอย่างในตัวเขาอยู่นะคะ อืม อย่างนั้นเรามาดูไพ่ยูนิคอร์นกัน มาต่อนะคะ เมื่อกี้ทนเสียงมะนาวแป้นไม่ไหวนะคะ ก็เลยมาต่อกันดีกว่า ปิดคลิปไปก่อนแล้วก็มาต่อดีกว่านะคะ อ่ะ โอเค อย่างนั้นตุ๊กขอดูไพ่แนะนำของไพ่ยูนิคอร์นเลยค่ะ สำหรับความรักครั้งนี้ อืม มันต้องเป็นอะไรที่แบบ เรื่องเนี้ยมันต้อง ซีเรียสมากขนาดนั้นเลยเหรอ สำหรับใครบางคน ความรักจริงๆ ถ้าปล่อยให้มันเป็นแบบไป ไปตามธรรมชาติของมันนะ มันก็อาจจะดีกว่าก็ได้ แต่ตุ๊กคิดว่ามีใครบางคนที่ เขายังไม่ได้อยากเสี่ยงในความสัมพันธ์ อาจจะเคยเจออะไรมาก็ได้ ซึ่งเราก็ไม่รู้หรอกว่าบางคนแบบเขาเจออะไรมา มันก็เลยดูค่อนข้างที่อยากจะพินิจพิเคราะห์พิจารณาความสัมพันธ์นี้ไปอีกสักพักหนึ่งค่ะ เราสองคนเหมือนคนที่ต่างที่ต่างถิ่นต่างภาษาค่ะ เพชรขึ้น มันก็หมายถึงคุณดูดิม้ากับหมาเนี่ย มอม้าเหมือนกัน แต่ว่า คุยกันไม่รู้เรื่องนะคะ หมามันเห่าใช่ไหม มันร้องใช่ไหม มันเหมือนยังคุยกันไม่รู้เรื่องอะ แต่ว่าด้วยความรักอะมันทำให้เราเข้าใจอะไรบางอย่างซึ่งกันและกันได้ เหมือนคุณกับเขาอะค่ะ มันมีความรู้สึกอะไรบางอย่างที่เขาสัมผัสได้ว่ามันเราเข้าใจซึ่งกันและกัน แต่เขายังไม่มั่นใจว่านี่คือความรักจริงๆหรือเปล่า เหมือนตุ๊กคิดว่าเขาน่าจะเป็นคนที่ใช้สมองมากกว่าหัวใจนะคะ ไพ่ You will know at the morning ค่ะ เดี๋ยววันหนึ่งเดี๋ยวเขาก็ตื่นรู้ค่ะ ในเรื่องของความสัมพันธ์ ตุ๊กไม่รู้ว่าคุณจะรอหรือเปล่านะ ถ้าเกิดสมมติเป็นความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน หรือใครบางคนอยู่ในความสัมพันธ์ที่กำลังจะเลิกลาหรือกำลังจะจบอะ เพราะว่าดูทรงแล้วคุณก็จะปล่อยให้มันเป็นไปตามยถากรรม ถ้าสมมติมีใครเข้ามาที่ดีกว่า คุณก็พร้อมที่จะไปเหมือนกันนะคะ ไม่ได้พร้อมที่จะอยู่นะคะ โอเค จริงๆแล้วโจทย์ข้อนี้ต้องทิ้งให้เขา เครียดเยอะๆนะ เขาก็ได้ตื่นรู้สักทีนะคะ ว่าจริงๆแล้วควรที่จะเก็บคนดีๆเอาไว้ในชีวิตนะคะ ไม่ใช่แบบเออเหอลอยชายแบบนี้เนาะ โอเค มา very soon ค่ะ อีกไม่นานค่ะ เดี๋ยวเขาจะได้ค้นพบอะไรบางอย่างค่ะ ไพ่ Healing Family Issue ค่ะ คุณเหมือนเป็นทุกอย่างอะ เป็นที่ปลอดภัย เป็น safe zone หรือเป็นอะไรให้กับเขาอะ ความรักครั้งนี้มันปลอดภัยมากๆสำหรับทั้งสองคนน่ะ เขาก็ในอนาคตถ้าเกิดเขาเปลี่ยนแปลงได้แล้วเขามั่นใจอะ ตุ๊กคิดว่าเขาก็เป็นคนคลั่งรักคนหนึ่งสำหรับคุณเลยเนี่ยแหละ แต่ว่าตอนนี้เขาอาจจะยังไม่ตื่นรู้เพียงพอ แล้วก็ตัวคุณเองก็อาจจะยังไม่ได้ทำอะไรให้เขารู้สึกได้มากเพียงพอก็เป็นไปได้นะคะ มันยังมีอะไรบางอย่างที่ยังไม่เท่ากัน ตุ๊กว่าบางทีจักรวาลอาจจะส่งคุณและเขามาให้เจอกัน แล้วก็ให้มาทดสอบว่าคุณจะทนนิสัยกับคนแบบนี้ได้ไหม หรือให้เขาได้ เอ่อลองชั่งใจในตัวเองแล้วลองที่จะเชื่อคนอื่นอีกครั้งก็เป็นไปได้นะคะเพราะฉะนั้นความรักครั้งนี้มันก็ประมาณนี้ล่ะค่ะก็ยังไงก็ขอให้ทุกท่านโชคดีแล้วก็ให้ความรักที่เข้ามาเนี่ยหรือที่คุณกำลังเผชิญอยู่มันผ่านอุปสรรคไปได้แล้วก็ราบรื่นนะคะ